รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะและทีมงานแน่นอนที่สุดนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาแบบนี้วันนี้เราจะเดินทางไปที่ใดนั้นติดตามนะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีกราบนมัสการรูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสร่วมพิธียกเรือเสริมเรือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่แบนที่ได้รับการสานต่อโดยศิษย์เอกของหลวงปู่แบนคือพระเดชพระคุณพระโสพลพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดพุน้อยในปัจจุบันไหว้ขอพรขอโชคลาภแม่ตะเคียนทองตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายชมอุทยานปลาสวยงามที่มีปลานับหมื่นตัวชมอุทยานบูรพาจารย์ที่กำลังก่อสร้างและองค์หลวงปู่แบนจันทสโร องค์ใหญ่ขนาดความสูง 24 เมตรรวมฐานพร้อมติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่คืองานไหว้ครูและพิธีเททองหล่อหัวใจหลวงปู่แบนจันทสโรที่จะจัดให้มีขึ้นในวันที่ 6-7 มีนาคม 2567 ที่จะถึงนี้รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการส่องธรรมอาตมาภาพพระโสพลพัฒนคุณเจ้าวาดวัดพุน้อย ขณะนี้ ทางวัดของเราเนี่ยก็ได้ ดำเนินการสร้างหลวงปู่แบน ซึ่งเป็นบูรพาจารย์ของพวกเรา การสร้างในครั้งนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นอุทยานบูรพาจารย์ ที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะอย่างที่เราได้เห็นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตกแต่งแล้วก็ประกอบชิ้นหลวงปู่อยู่นะฮะ แล้วก็วันที่6เนี่ยก็จะมีการหล่อฐานหล่อหัวใจหลวงปู่แล้วก็หล่อเรือ ถือว่าหล่อเป็นวาระสุดท้ายฮะวันที่6ก็อยากจะเชิญชวน ญาติโยมหรือว่าคณะศิษยานุศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ย มาร่วมด้วยช่วยกัน ในวันที่6นะฮะแล้ววันที่7ก็จะมีงานไหว้ครูต่อเนื่องไปเลยนะฮะ และตอนนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่นี่ก็กำลังดำเนินการ ทำกันอยู่นะฮะคือตกแต่งแล้วก็ ประกอบชิ้นส่วนนะวันนี้ก็จะมีรถเครนเนี่ยมายก เหล็กซึ่งเป็นบีมเนี่ยที่จะทำการ ให้หลวงปู่ยืนนะประคองตัวหลวงปู่เนี่ยให้ยืนอยู่ในฐานที่ตั้งตรงนั้นฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการกันไปเรื่อยๆฮะทุกวันไม่ได้หยุดกันเลย ก็ถือว่างานนี้ก็ หนักหน่วงพอสมควรนะแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะการที่เราทำในครั้งนี้ก็เป็นการทอดพระป่า 100,000 กอง 100,000 บุญ 100,000 มหากุศล 100,000 ศรัทธา และ 100,000 ความดี แล้วก็เป็น 100,000 อสงไขย ที่จะเก็บไว้เป็นเวลาที่นานเนิ่นนานที่สุดนะฮะทุกชื่อเนี่ยเราจะติดชื่อไว้ให้ในมูลนิธิที่เราเห็นเป็นเจดีย์อยู่ข้างหลังเนี่ยจะติดชื่อทุกคนเลย 100,000 ชื่อ และงานก่อสร้างในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมชายฮะ รักษาศักดิ์นะฮะ ท่านเป็นคนดำเนินการก่อสร้างหลวงปู่ทั้งหมดฮะ ปกติในการก่อสร้างเนี่ย จะต้องหาเงินนำหน้าไป แล้วก็รอพระตามไปทีละชิ้นละชิ้นแต่ตอนนี้คุณสมชายเนี่ยได้มีความศรัทธาในหลวงปู่แบน แล้วก็ศรัทธาในเศรษฐีเรือทองเนี่ย ก็เลยมาสร้างหลวงปู่คือรอนำหน้าไปเลยฮะแล้วก็หาปัจจัยเนี่ยตามลงไป ตามไปเรื่อยๆก็ไม่ได้น่าหนักใจอะไรก็ต้องขอขอบคุณนะ โรงหล่อ โรงปั๊มพระคุณสมชายรักษาศักดิ์นะแฟคทอรี่ฮะก็ ขออวยพรให้ทุกผู้ชมรายการเนี่ยจงมีความสุขความเจริญ แล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมมาร่วมด้วยช่วยกัน มาช่วยกันสร้างหลวงปู่แบนด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็มีความร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรงขอเจริญพรนะ
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี 2567 เททองหล่อหัวใจเรือและฐานบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทองหลวงปู่แบนจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพุน้อยณ ลานวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีระหว่างวันที่ 6-7 มีนาคม 2567 วันที่ 6 มีนาคม 2567 18 นาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี 20 นาฬิกาชมน้ำหมูพงเทพกระโดนชำนาญ 22 นาฬิกาสนุกกับคาราบาวเต็มวง วันที่ 7 มีนาคม 2567 7 นาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 9 นาฬิกา 30 นาทีพิธีไหว้ครู 16 นาฬิกาพิธีเททองหล่อหัวใจหลวงปู่แบนจันทสโรติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีได้ที่ ID Line TNT 6969 โทร 036 776 477 และ 085 254 8111
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และหากท่านผู้ชมอยากรับชมย้อนหลังค่ะ ติดตามได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา และพูดคุยกับทีมงานและรัตมณีกังวานไกลได้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ